รักท้องฟ้า โอ ลานสีสดใส
รักท้องทุ่ง ท้องนา ดังดวงใจ
รักป่าเขา ลำเนาไพรแสนสุนทร
รักปรึกษา รุกขชาติที่ดานป่า
รักปักษา ร้องกู บนสิงคอน
รักอุทัย สว่างกลางอันวร
รักทั้งรักมังกรในนพดล รักดารา ส่องแสง สุขสว่าง
รักน้ำค้างหลากมณี มีแก้วผล
รักทั้งหมด ทั้งสิ้น ที่ได้ยน รักนวลงามรักจนหมดสิ้นใจ
ทะเล อันกว้างใหญ่ ไพศาล
รักท้องฟ้า โอ ลานสีสดใส
รักท้องทุ่ง ท้องนาดังดวงใจ
รักป่าเขา ลำเนาไพรแสนสุนทร
รักปรักษา รุกขชาติที่ดอนป่า
รักปักษา ร้องกู บนสิงคอน
รักอุทัย
สว่างกลางอัมพร รักทั้งรัตติกรในนพดล รักดารา ส่องแสง สุขสว่าง รักล้ำค่า อย่างมณี นิพน รักทั้งหมด ทั้งสิ้น ที่ได้ย รักนานรักจนหมด สิ้นใจ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือนะคะ แล้วก็
ครับผม
สวัสดีเมื่อกี้มีท่านผู้ฟังเดินเข้ามาเพิ่มนะคะ หาที่นั่งได้เลยค่ะ ที่นั่ง 2,000 3,000 นะคะไล่ตามขึ้นไปเลยนะคะ วันนี้ก็อากาศตอนนี้เริ่มโอเคแล้วนะคะ
ดีแล้วครับผมช่วงนี้ร้อนหน่อยนะฮะ
ใช่ค่ะ
ไม่หน่อยนะมาก
แต่ก็ยังดีกว่าช่วงกลางวันไงคะ
<laughs> ใช่ครับ
เริ่มมีลมมาแล้วเนาะ ไหนใครได้ไปชมนิทรรศการบ้างแล้วคะข้างในดีมากๆเลยพรุ่งนี้พวกหนูก็จะไปเป็นพิธีกรด้วยไปสัมภาษณ์ตามบูธต่างๆนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับผมใครมีเวลาว่างนะฮะ เอาเป็นว่าบังคับเลยแล้วกันนะ
ค่ะต้องไปเลย
มาด้วยนะพรุ่งนี้มาด้วยแล้วกันนะครับผมตั้งแต่เช้าเลยนะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะในหอกาญจนาภิเษกนะคะ
ใช่ครับ
โอเคค่ะจบไปเมื่อกี้เพลงรักนะคะเป็นเพลงคู่นะคะเราก็เตรียมเพลงเดี่ยวกันมาคนละเพลงด้วยค่ะ
อ่ะ ใช่ครับ ก็ให้เกียรติสุภาพสตรีนะฮะ
ถูกต้องค่ะ
ร้องก่อนนะ
ถือเป็นกลับบ้านเกิดละกันเดี๋ยวเราเปิดก่อนเลยละกัน
วันนี้ขนเพลงอะไรมา
เป็นเพลงที่อาจจะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่
เหรอ
เพิ่งฝึกนะคะพูดจริงๆชอบเพลงนี้มานานมากแต่เพิ่งฝึกสำเนียงอาจจะไม่ค่อยได้
อ๋อ
เพราะอยู่กรุงเทพนาน
อ๋อ
จะเจ็บอกลิ้นนิดนึง
อืม
เวลาร้องเวลาเล่าโอ้ยพูดเวลาพูด
อ่ะ หลุดมาแล้วนะ
หลุดมาแล้วนะคะ
เป็นลูกอีสานแท้เลย
ลูกครึ่งค่ะ
ลูกครึ่งครึ่งอะไรฮะ
ค่ะ โคราชขอนแก่น มีแต่คนถามไงเขาก็ถามว่าเฮ้ยเนี่ยเป็นลูกครึ่งหรือเปล่าเราก็ตอบเลยลูกครึ่งเขาถามว่าลูกครึ่งอะไร
อ่ะ
โคราชขอนแก่น
อ่า
แล้วก็ตอบอย่างมั่นใจเอาพูดจริงไหมลูกครึ่งไหมคะ
ครึ่งครึ่งครึ่งนะ
หัวก็ทองนะคะตากแดดบ่อยนั่นเองค่ะไม่ได้ย้อมเลยนะโอเค
โอเค อ่ะ ก็
ค่ะ
ให้เนทร้องก่อนนะครับผมเดี๋ยว
ได้ค่ะ
ปรบมือให้เนทด้วยแล้วกันนะครับผมขอเสียงให้เนทหน่อยแล้ว
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวให้ไว้ไปพักผ่อนนะคะ
โอเค พักก่อนนะครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะก็บทเพลงนี้นะคะตั้งใจนำมาร้องให้ฟังในวันนี้เลยนะคะเชื่อว่าหลายคนรู้จักค่ะและสามารถร้องตามกันได้